ครูหงคะทำไมลูกถึงเชื่อครูมากกว่าแม่
คืออย่างนี้ค่ะ ลูกเนี่ยไม่ได้เชื่อแค่ครูมากกว่าพ่อแม่นะคะ ลูกยังเชื่อหมอมากกว่าพ่อแม่อีก และลูกเนี่ยก็ยังเชื่อคนไกลตัวมากกว่าคนใกล้ตัวซะอีกค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ลูกกับแม่เรามีสเปซติดกันใช่ป่ะคะ ลูกก็จะแบบว่าเออถ้าแม่ไม่โอเคไม่เป็นไรหรอกอ้อนๆหน่อยเดี๋ยวแม่ก็โอเค หรือบางบ้านอ่ะเขาบอกว่าแม่หนูฟังแม่หูจะฉีกอยู่แล้วเนี่ย แต่พอลูกไปเจอคนอื่นใช่ไหมคะ เด็กยังมีความเกรงใจ เด็กยังรู้สึกว่าเอออันเนี้ยอ้อนไม่ได้ละ พ่อแม่บางบ้านก็ตามใจลูกด้วยใช่ไหมลูกก็จะแบบเออไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอก การเป็นพ่อแม่เนี่ยมันจะต้อง balance ระหว่างวินัย ระหว่างกฎเกณฑ์แล้วก็ระหว่างความรักกับลูกอะให้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นบางบ้านเนี่ย ลูกก็จะไม่เชื่อพ่อแม่เหมือน space มันติดกันเกิน สนิทกันเกิน แต่ว่าถ้าเกิดกับหมอกับครูกับอะไรเงี้ย เด็กบางบ้านจะคิดว่าเอาคนนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญไงงั้นฉันเชื่อหมอละกันหมอบอกงี้ให้กินอย่างนี้มันจะดีกับเขาอ๋อครูไง ครูเดี๋ยวครูหักคะแนน เดี๋ยวครูจะไม่โอเค เอ้ยเดี๋ยวครูจะไม่ยอมรับ เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วไม่มีเพื่อนไม่มีใครคอยดูแลเขาอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นนะคะหลายบ้านจะเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ที่เด็กเนี่ยมักจะเชื่อคนไกลตัวมากกว่าคนใกล้ตัวค่ะ